สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการจัดการความโกรธเนาะหรือ Anger Management
ครับ
ค่ะ คุณพ่อคะทำไมคนเราถึงมีอารมณ์โกรธอะคะ
คือขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะครับเรามีความสุขนั่นก็เป็นอารมณ์เรามีความเศร้านั่นก็เป็นอารมณ์เรามีความโกรธความโมโหนั่นก็เป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามีเข้ามาได้นะครับในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันและโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมองดูในเรื่องของความหงุดหงิดก็ดีนะที่นำไปสู่อาจจะเป็นความโมโหความโกรธนะครับในระดับต่างๆเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของพวกเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็แตกต่างกันทั้งในเรื่องของวิถีชีวิต เรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของทัศนคติ เรื่องของมุมมองต่างๆที่มีต่อโลกต่อผู้คนเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตของมนุษย์เราในความแตกต่างและหลากหลายเนี่ยนะครับ มันกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลา และก็ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในในมิติของทางจิตวิทยาเองเรามองว่าความรู้สึกโกรธหรือว่าโมโหหรือหงุดหงิดเนี่ยเป็นเหมือนความรู้สึกที่ค่อนข้างพื้นฐานแล้วก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ความโกรธในระดับไหนที่เรียกว่า คือควบคุมตัวเองไม่ได้หรือว่าถึงขั้นที่เรียกว่าน่ากลัวคะพ่อ
อืมก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าความโกรธถึงขั้นที่แบบว่าสติหลุดอะนะครับสติหลุดก็คืออะไรคือ front cortex นะครับสมองส่วนหน้าที่ที่อาจจะบอกว่า ไม่สามารถที่จะฟังก์ชันหรือว่าทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับนั่นน่ะนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเรามองดูในคนที่ใช้สารเสพติดอะนะครับหรือว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์จนสติหลุดหรือว่าไม่มีสติแล้วเราก็เห็นว่าหลายๆเคสหรือว่าหลายๆบริบทเนี่ยก็จะเห็นผลที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเช่นบางคนสติหลุดแล้วคุยกันไม่ถูกหูละไม่เข้าหูละก็ทำร้ายกันฆ่ากันตายก็มีเห็นไหมครับหรือบางคนแค่ นั่งอยู่ด้วยกันพอคุยเรื่องทีมกีฬาที่อาจจะบอกว่าอยู่ทีมตรงกันข้ามกันแค่นี้เป็นศัตรูกันละก็ชกต่อยกันหรือว่ามีเรื่องมีราวกันเห็นไหมนักเรียนทำร้ายคุณครูบางคนขับรถปาดหน้ากันก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันหรือเรื่องราวต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ตามสื่อทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าความโกรธนะครับส่งผลร้ายเยอะแยะมากมายในวันที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้นะครับเราก็จะเห็นผลเสียของมันเพราะฉะนั้น โกรธโมโหในระดับที่เรารู้ตัวเนี่ยนะครับก็มักจะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนักแต่ถ้าว่าโกรธหรือว่าโมโหร้ายจนถึงขั้นสติหลุดละนะครับไม่สามารถจัดการกับมันได้แล้วก็จะเห็นพฤติกรรมนะครับที่ไม่ดีต่างๆที่อาจจะบอกว่าเป็นภัยต่อชีวิตของตัวเองและเพื่อนผู้อื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายครับ
คือผลเสียที่มันกระทบตัวเรากับผลเสียที่มันกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ
อืม
มัน มันกระทบยังไงบ้างกับทั้งตัวเราเองแล้วก็กับคนรอบข้างเนี่ย
อือฮึ ครับจริงๆอารมณ์ความรู้สึกนะครับในแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ มีผลทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อต่อคนรอบข้างเสมอๆนะครับอลองดูทั่วไปแล้วกันเช่นเรามีความสุข เห็นไหมครับ คนรอบข้างเช่นคนในครอบครัวคนที่เรารักแล้วและเขาก็รักเราเขาร่วมยินดีกับเรามีความสุขกับเรา นะเวลาเศร้าเราก็จะเห็นได้ว่าคนในครอบครัวก็ดีคนที่รักเราเขาก็ มีความเศร้าตามไปด้วย เวลาที่เราผิดหวังนะคนที่รักเราครอบครัวเราก็รู้สึกไม่สบายใจที่เห็นเราผิดหวัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลทั้งในมิติที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วก็มิติทางสังคมเพราะว่าเรานั้นเป็นสัตว์สังคมที่เราใช้ชีวิตปฏิสัมพันธ์แล้วก็สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากจะให้เห็นนะครับว่า เมื่อเราโกรธ แล้วก็มีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยคนรอบข้างก็ก็รู้สึก ใช่ไหมครับถ้าเราโกรธในที่ทำงานแบบเป็นฟืนเป็นไฟเพื่อนร่วมงานก็คงรู้สึกได้สัมผัสได้ว่ามันมีพลังทางด้านลบเนี่ย ถูกสื่อออกมานะแม้แต่ในครอบครัวเนี่ยถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันโมโหร้ายใส่กันลูกๆหรือบุคคลที่อาศัยอยู่ในครอบครัวนั้นก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ามันเป็นพลังลบที่ถูกสื่อสารออกมาแล้วก็ส่งต่อออกมาให้กับบุคคลรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความโกรธนะครับในชีวิตของเราให้ดี
ค่ะ ดังนั้นเราจะสามารถจัดการในเรื่องของความโกรธนี้ได้ยังไงบ้างคะในเชิงจิตวิทยาค่ะคุณพ่อ
ครับในวิถีของ ในแนวปฏิบัติก็แล้วกันนะครับของทางจิตวิทยาเนี่ยก็มีขั้นแบบว่าพื้นฐานเลยก็คือการบริหารจัดการณเวลานั้นเลยในทันทีทันใดนะครับเช่นเราจะบอกว่าเรา เราจะหยุด แล้วก็ถอยออกมานะสักสิบนาทีสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีหรือบางทีตกลงกันเลยว่าถ้าทะเลาะกันแบบนี้ถ้ามีความโกรธมีความโมโหระหว่างกันแบบนี้ เราพักกันก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ดีไหมเห็นไหมครับนี่คือการเขาเรียกว่าเป็นการ step out นะถอยออกมานะครับจากบรรยากาศนั้นสักระยะหนึ่งเราทำได้ทันทีการหายใจลึกๆเพื่อตั้งสติอันนี้เราก็คงได้ยินกันมาบ่อยๆใช่ไหมครับหรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีการโอเคนับหนึ่งถึงสิบนะนับหนึ่งถึงห้าสิบนับหนึ่งถึงร้อยเพื่อที่จะได้ใจเย็นลงอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราฝึกได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าเป็น cognitive restructuring คือการกลับเข้าไปปรับนะครับโครงสร้างหรือว่าปรับวิธีการกระบวนการคิดของพวกเรา ให้มันให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้มันช่วยเราในการที่จะมีสติแล้วก็ใจเย็นลง ผมอยากจะยกตัวอย่างเช่นนะครับวันหนึ่งผมขับรถไปเนี่ยนะครับก็ทั่วไปว่าจะไปในสถานที่ทำงานที่หนึ่ง ก็มีมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ประกบมานะครับปาดหน้าบ้างเลี้ยวไปนู่นไปนี่บ้าง ความโกรธความโมโหความหงุดหงิดก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับมันในเรื่องของกระบวนการคิดเนี่ยมันประมวลออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมรถคันนี้ทำไมไม่ไปขับอยู่ริมๆทำไมต้องมา ใกล้รถเราด้วยทำไมต้องมาปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาอยู่แบบนี้ อันนี้ก็ยิ่งไปเติมความโกรธความโมโหให้กับเรา แต่ถ้าเราลองฝึกในเรื่องของ cognitive restructuring ก็คือเปลี่ยนมุมมองของเราซิว่าเออเขาอาจจะรีบก็ได้ มอไซค์คันนี้เขาอาจจะไม่โชคดีเหมือนเราที่เรานั่งในรถที่มีหลังคาเราเปิดแอร์เย็นสบายใช่ไหมครับแต่เขานั้นต้อง ทนร้อนทนหนาวทนฝนก็แล้วแต่กว่าจะไปถึงเป้าหมายได้อากาศที่มันเป็นพิษ อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเราใจเย็นมากขึ้นเข้าใจเขามากขึ้นเมื่อเราปรับวิธีการมองโลกของเรามองเหตุการณ์ต่างๆนั้นนะครับให้เป็นในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบอันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับที่อยากจะแนะนำ นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของทักษะของการสื่อสารนะครับโดยเขาเรียกว่าเปลี่ยนจาก you statement เป็น I statement ใช่ไหมครับเช่นลูกน้องเราที่มาทำงานสายนะเราบอกคุณมาสายอีกแล้วผมผิดหวังเหลือเกิน อย่างเงี้ยอันนี้คือ you statement คือพุ่งไปที่คนที่ทำให้เราโกรธทำให้เราหงุดหงิดใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น I statement เช่น นะครับยกตัวอย่างเช่นผมรู้สึก ไม่ดีเลยหรือผมรู้สึกหงุดหงิดมากที่คุณมาทำงานสายอยู่บ่อยครั้งคุณช่วยปรับหน่อยได้ไหมเห็นไหมครับเมื่อเราเอา ตัวตั้งเนี่ยเป็นที่ความรู้สึกเราเราจะอยู่กับความรู้สึกแน่นอนเราไม่ปฏิเสธว่าเราหงุดหงิดว่าเราโกรธเราโมโหนะครับแต่ว่าเนื้อหาของมันเนี่ยมันออกมาจากเราไม่ได้โยนไปที่เขาทันที นะถ้าเราใช้ you statement คือเราลุยที่เขาแล้วเรา attack นะเราคือปะทะกับเขาทันทีนั้นเปลี่ยนกลับมาเริ่มต้นด้วยความรู้สึกของตัวเองก็จะทำให้เรานั้นมีเวลาในการไตร่ตรองแล้วก็ให้มันออกมาจากความรู้สึกของเราจริงๆเพื่อสื่อสารออกไปนะครับอย่างกับบุคคลต่างๆที่อาจจะมีส่วนทำให้เราหงุดหงิดใจหรือว่ามีความโมโหความโกรธนอกเหนือจากนั้นก็อยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะของการแก้ปัญหา นะครับถ้าเรามีทักษะของการแก้ปัญหาที่ดีเนี่ย มันจะมีทางออกกับทุกๆปัญหา นั้นความโกรธความโมโหเนี่ยมันก็จะเบาลง แต่ถ้ารู้สึกว่าเราอะไรก็ตามรู้สึกเป็นปัญหาใหญ่เลยหาทางแก้ยากเลยเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าเราจะจมอยู่กับตัวปัญหามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความโกรธความโมโหไม่ไปไหนหรอกครับถ้าเราจมอยู่กับปัญหา แต่ถ้าเรามองเห็นแสงสว่างหรือว่าทางออก นะครับในแต่ละปัญหาเนี่ยถ้าเราฝึกตรงนี้ไปมากขึ้นมากขึ้นหรือว่าทักษะของการแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันแข็งแรงและมันเข้มแข็งแล้วเนี่ย ต่อให้ปัญหาอะไรมาที่ทำให้เราหงุดหงิดใจมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เบาลงหรือว่าเล็กลงนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์และวิถีชีวิตของเราว่าเราจะฝึก การมีสติอย่างไรฝึกที่จะเป็นคนใจเย็นอย่างไรนะครับซึ่งก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับการฝึกสติการฝึกสมาธิ บางทีฝึกโยคะการอยู่กับธรรมชาติการหางานอดิเรกที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานและทำมันบ่อยๆบ่อยๆฝึกไปบ่อยๆก็จะทำให้วิถีชีวิตของเรานั้น เอ่อเป็นคนที่ใจเย็นกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขึ้นแล้วก็อาจจะบอกว่าโมโหหรือว่าโกรธนั้นช้าลงนะครับ
คุณพ่อคะคือถ้าความโกรธหรือความหงุดหงิดนะคะคุณพ่อมันเกิดมาจากการที่เราใช้โซเชียลมีเดีย
อืม อืม
เราจะต้องทำยังไงกับมันนะคะ
ทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะครับเขาเรียกว่าเป็น hate speech นะเป็นคอมเมนต์ต่างๆก็ดีที่ นำพลังลบมาสู่ผู้คนเนี่ยเวลาเราไปอ่านเราก็ได้รับ พลังเหล่านี้แหละนะครับเวลาเราไปเสพข่าวต่างๆที่เป็นข่าวที่ไม่ดีแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนมา ด่าว่าด่าทอกันเนี่ยผ่านทางโลกออนไลน์ก็ทำให้จริงๆจิตใจของเราก็ไม่สงบหรอกครับแม้แต่เราไปอ่านเองหรือเราไม่ได้ไปโพสต์อะไรเองก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการรู้เท่าทันนะครับการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยเราต้องมีสติกับการใช้โซเชียลมีเดีย เราต้องรู้นะครับว่าเรากำลังเสพอะไรอยู่ อะไรถึงจะพอเหมาะอะไรถึงจะไม่มากจนเกินไปนะบางที เรื่องราวเหล่านี้มาน่าสนใจโหตามติดกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับแล้วก็รับแต่พลังลบๆเข้าสู่ตัวเองนะครับโดยไม่ไม่พักไม่ผ่อนเลยอันนี้ก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมีสตินะครับกับการใช้โซเชียลมีเดียสำคัญมากๆประเด็นที่สองก็คือ อย่าไปกระโจนเข้าไปนะครับในคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นหรือไปเติมไฟนะครับให้กับเรื่องราวเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานในชีวิตคริสตชนของเราที่ มุ่งเน้นที่จะสื่อสารความรักความหวังความชื่นชมยินดีความเข้าใจการให้อภัย นั้นเราจะต้องเป็นเครื่องมือของพระในการที่จะสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้มากกว่าการที่เราจะเพิ่ม hate speech เพิ่มคอมเมนต์ที่แย่ๆเพิ่มการด่าว่าด่าทอเข้าไปในโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ่อการใช้โซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่เราต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเอ่ออย่างที่บอกไปเนาะอย่างแรกก็คือเรามีสติละอย่างที่สองคือเราไม่กระโจนเข้าไปหรือไปมีส่วนร่วมกับ พลังลบทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียและอย่างที่สามถ้ามีโอกาสนะถ้าเรามีโอกาสที่จะสื่อสารพลังบวก ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ในโซเชียลมีเดีย การโพสต์เรื่องราวดีๆนะการคอมเมนต์ที่ดีๆการชื่นชมการให้เกียรติการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆแต่มันก็มีคุณค่ามีความหมายนะครับก็อยากจะฝากไว้สักสามด้านนะครับในการใช้โซเชียลมีเดียให้ มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายแล้วก็ ดูแลตัวเราเองให้ออกจากพลังลบๆหรือว่าความโกรธความโมโหความเกรี้ยวกราดที่มันอยู่ในในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
ในส่วนของศาสนาค่ะคุณพ่อศาสนาสามารถเป็นเครื่องมือในการจัดการความโกรธได้ยังไงบ้างคะ
เรามองดูชีวิตของพระเยซูเจ้าเลยนะครับอันนี้อยากจะให้เห็นว่าวิธีการที่พระองค์นั้น ตอบสนองนะครับต่อเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะบอกว่าโหนำความหงุดหงิดใจมาให้พระองค์ได้แน่นอนเนี่ยนะครับเช่น ฟาริสีธรรมาจารย์ที่เห็นต่างจากพระองค์ที่พยายามที่จะหาเรื่องพระองค์อยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็ ไม่ได้ตอบโต้เขาด้วยพลังลบ ใช่ไหมครับพระองค์ใช้สันติวิธีที่จะสื่อสารหรือว่าตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆที่อาจจะทำให้พระองค์นั้นลำบากใจหรือว่าหงุดหงิดใจ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเอ่อการให้อภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะเป็นบทเรียนบทสอนที่ดีการมีเมตตาการมีความเข้าใจต่อผู้คนการ อยู่ร่วมกันอย่างสันติซึ่งเป็นบทเรียนบทสอนจากพระคัมภีร์ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นแนวทางที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้หรือว่าปรับใช้ในชีวิตของเราการเดินตามเส้นทางของพระเยซูเจ้าและการเดินตามแนวทางของพระวาจานะครับที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ของเราก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถนะครับที่จะมีสติอยู่ร่วมกับความท้าทายทางด้านอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ อย่างดีทีเดียวครับ